สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 29 เมษายนครับ กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน็ตติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจากชุดจัดเดี่ยวของมอเตอร์มี ค่ำคืนวันเสาร์นี้มีมาฝาก 3 EP เช่นเคยนะครับ EP 1 2 คู่ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ EP 2 2 คู่ ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน แล้วก็ EP 3 2 คู่ เป็นส่วนผสมระหว่างลีกเอิงฝรั่งเศสกับลาลิกาสเปน ก็ฟังกันให้ครบนะครับ ส่วนตอนนี้ท่านอยู่ที่ EP 1 ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไบรตันกับวูฟแฮมตัน เบรนท์ฟอร์ดกับฟอเรสต์ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง เช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปเกมคู่แรกกันเลยครับ ไบรตันกับวูฟ ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่งขันกันตอน 3 ทุ่ม ไบรตันต่อ 1 ลูก ไบรตันนะครับอยู่กลางตารางอันดับที่ 8 วูฟแฮมตันอยู่อันดับที่ 13 ก็ถือว่าใกล้ๆกันแหละ ทีมหนึ่งก็ เดิมทีลุ้นเวทียุโรป แต่ก็ ทำไปทำมาก็คงไม่ได้ลุ้นอะไร ส่วนวูฟแฮมตันจากที่ต้องลุ้นหนีตกชั้นตอนนี้ก็ ขยับมาอยู่กลางตารางแล้วสบายๆ ผลงาน5เกมหลังสุดของไบรตันครับชนะ2เสมอ2แพ้1ในแง่การทุนกำไร2เกมขาดทุน2เกมครึ่งห่างลบกับหนี้แล้วยืนแดนลบ ส่วนวูฟผลงาน5เกมหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้1ในแง่การทุนกำไร3เกมขาดทุนเกมครึ่งห่างลบกับหนี้แล้วยืนแดนบวก ก็จะบอกว่าในแง่ของผลงาน5เกมหลังวูฟ ดูดีกว่าไม่เป็นรอง การลงทุนก็มีกำไร แต่วันนี้เสียเปรียบคือต้องออกมาเยือนในขณะที่ไบรตันจะได้เล่นในบ้าน ส่วนอันดับก็อย่างที่บอกครับ อันดับไบรตันดีกว่าวูฟนะ การเจอกัน 5 ครั้งหลังไบรตันชนะ2ครั้งวูฟชนะ2ครั้งเสมอกันไป1ครั้ง นี่คือข้อมูลพื้นฐานที่ดูแล้วก็ก้ำๆกึ่งๆนะ ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย วันนี้เจ้าทั้ง5รายครับปรากฏว่าเชื่อใจวูฟแฮมตัน มากที่สุดในบรรดา3หน้า เพราะว่าหน้านี้หน้าเดียวเลยเนี่ย ปรับราคาลดลงมาเลยทั้ง5ราย5เจ้า ในขณะที่ช่องเจ้าบ้านปรับขึ้น4ลดลง1ช่องเสมอปรับลดลง4เพิ่มขึ้น1เพราะนั้นถ้าวันนี้จะอ่านพูมันบอกว่าวูฟแฮมตันมีโอกาสที่ดีกว่าในการเก็บชัยชนะ เจ้าเชื่ออย่างนั้นนะ หรือไม่ก็จบด้วยการเสมอกันไป แต่ที่แน่ๆเจ้า4จาก5รายไม่เชื่อใจว่าไบรตันจะชนะได้ในเกมนี้ แฮนดิแคปเป็นราคาไบรตันต่อ1ลูก ราคา1ลูกนี้เจ้า5รายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในฝากฝั่งเจ้าบ้านบอลต่อ และปรับราคาลดลงหมดเลยในฝากฝั่งทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ออกทางฝั่ง บอลรองวูฟแฮมตันครับ บวกกับข้อมูลพื้นฐานที่วูฟแฮมตันก็ไม่ได้ไปรองอะไร สวนรองไปเลยครับราคาต้องลูกหนึ่ง นะรองวูฟแฮมตัน เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่1ของ EP 1ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ครับ ส่วนรองวูฟ คู่ต่อมาเช็คข้อมูล2พูโดยแฮนดิแคป เบรนท์ฟอร์ดกับฟอเรสต์ทีมอันดับที่9เจออันดับที่17ทีมกลางตารางเจอกันทีมโซนหนีตกชั้นแข่งขันกันตอน3ทุ่มเหมือนกันเกมคู่นี้ เบรนท์ฟอร์ดจะบ้านต่อที่ครึ่งคมลูก ทั้ง2ทีมฟอร์มโดยรวมก็แย่ด้วยกันทั้งคู่ แต่ก่อนจะมาเจอกันเกมนี้ต่างฝ่ายต่างเรียกความมั่นใจได้ เบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านก็บุกเอาชนะเชลซี 2-0 ครับ นะทำให้ผลงาน5เกมหลังชนะ1เสมอ1แพ้3การลงทุนกำไรเกมเดียว ขาดทุน2เจ้า2ก็ยังยืนในลบอยู่ดี ส่วนฟอเรสต์เกมล่าสุดก็ชนะไบรตันได้ 3-1 ทำให้ผลงาน5เกมหลังสุดชนะ1แพ้4การลงทุนกำไร2เกมขาดทุน2เกมครึ่งหักลบกบหนี้แล้วก็ยืนในลบอยู่ดีเช่นเดียวกัน ก็อย่างที่บอกว่าผลงานช่วงหลังไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ ต่างฝ่ายต่างเพิ่งได้ความมั่นใจมา ทีมหนึ่งก็อยู่กลางตารางลงเล่นในบ้าน ทีมหนึ่งออกมาเยือนแต่มีแรงจูงใจในการหนีตกชั้น นะก็เลยมีข้อดีข้อด้อยต่างกันไป การเจอกัน5ครั้งหลังฟอเรสต์ชนะ2เบรนท์ฟอร์ดชนะ1เสมอกันไป2ครั้ง นะภาพรวมๆตรงสถิติการเจอกันนี้ก็น่าจะเป็นทางฟอเรสต์ที่ดูดีกว่านะ ถ้ามองในฐานะบอลรองนะ แต่ละนี่คือข้อมูลพื้นฐาน ส่วนตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5รายปรากฏว่าในส่วนของราคาพู เจ้าทั้ง5รายปิดไป1รายเหลือ4ราย และ4รายที่ว่าเลือกไปที่ช่องเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านปรับราคาลดลงหมดเลย4ราย เพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเสมอ เพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องฟอเรสต์ทีมเยือน เรื่องของพูเชื่อใจเบรนท์ฟอร์ด เรื่องของแฮนดิแคปเบรนท์ฟอร์ดต่อครึ่งกับลูก ก็เชื่อใจบอลต่อพอ5รายยืนอยู่กับ เจ้าบ้านบอลต่อหมดเลยครับครบถ้วน และบอลรองก็ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยครบถ้วนเช็คเช่นเดียวกัน เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ เชื่อใจเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านครับจะเก็บชัยชนะได้ วางเตะต่อเบรนท์ฟอร์ดครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่2ของ EP 1ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ สรุปเลย EP 1ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ2คู่ คู่แรกไบรตันกับวูฟรองวูฟคู่ที่2เบรนท์ฟอร์ดกับฟอเรสต์ต่อเบรนท์ฟอร์ด ส่วนใครยังไม่ได้ฟัง EP 2 EP 3รบกวนติดตามด้วยนะครับ สวัสดีจ้ะ